สวัสดีครับเบลเองนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด subscribe ที่ช่องนี้ครับ กดที่ใต้คลิปนี้ก่อนได้เลยนะ อย่าลืมกดที่ใต้คลิปนี้นะครับผม subscribe นะครับผมคุยกับใครเนี่ย <laughs> วันนี้นะครับจะเป็นคลิปรีวิวตัวเต็มนะครับของนี่เลยชึบเห็นไหม ไม่โฟกัสอ่ามาแล้ว Infinix Hot สิบ นั่นเองนะครับผม อย่างที่ผมพรีวิวไปแล้วนั่นเอง รุ่นที่มาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เหมาะกับการเล่นเกมนั่นเองนะครับผม ตอนที่ผมพรีวิวไปเนี่ยผมยังไม่ได้บอกราคาไปนะครับ เพราะว่าผมยังไม่ทราบว่าราคามันเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยราคามาแล้วนะ ราคารุ่นนี้นะครับจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นเองสำหรับราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยจะเป็นรุ่น แรม สี่ นะครับ แล้วก็ความจุที่ หกสิบสี่ กิก บอกได้เลยว่ามีแค่ไม่กี่แบรนด์จริงๆนะ ในราคา สามพัน ไม่ถึง สี่พัน บาทเนี่ยที่ให้แรม สี่ มา เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ผมบอกได้เลยว่าเป็นรุ่นที่คุ้มค่ามากๆอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ชมคลิปแกะกล่องนะครับ ผมอ่ะได้รีวิวเล็กๆน้อยๆลงไปในคลิปนั้นด้วย ทั้งฟังก์ชันต่างๆนะครับที่เขาให้มาที่ผมรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะครับ แล้วก็รวมถึงหน้าจอและการใช้งานโซเชียลด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ ไอ จี YouTube หรือว่าอะไรต่างๆกันแล้วแต่นะครับที่เพื่อนๆใช้งานโซเชียลอยู่เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลอย่างแน่นอนนะครับผม เพราะฉะนั้นคลิปรีวิวในวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเจาะประเด็นไปเลยนะครับ เรื่องของกล้อง เรื่องของเกมนะครับผม แล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่นั่นเองนะครับผม สาม อย่างนี้ที่เขาชูจุดเด่นของรุ่นนี้มานะครับผม ในงบไม่ถึง สี่พัน บาทนะ สามพัน กลางๆเท่านั้นเอง ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะมาคุยกันนะครับ ก็ต้องเป็นเรื่องของเกมอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวจริงของการเล่นเกมเลยนะ อ่า อันนี้คือสโลแกนของเขาคือตัวจริงของการเล่นเกมนะครับผม เพราะฉะนั้นเรื่องของเกมเนี่ยเราจะมาทดลองเล่นกันนะครับ ว่าจะเล่นได้ลื่นไหลขนาดไหนนะครับผม แต่เรื่องของการเล่นเกมเนี่ยนอกจากจะใช้ ซี พี ยู ที่แรงแล้ว แล้วก็มีแรมที่มากพอในการที่จะประมวลผลแล้วนะครับ ก็ยังมีในเรื่องของการ touch screen มันพูดยากจังมาคำนี้ touch screen นะครับผม อ่ะ touch screen เนี่ยก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งสำคัญนะครับ ในการช่วยในเรื่องของการเล่นเกมนั่นเอง เช่นพวกเกมยิงต่างๆนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมรีวิวไปในคลิปก่อนนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะให้หน้าจอมาที่ใหญ่อยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ หกจุดเจ็ดแปด ใช่ไหมอ่าใช่นะครับผม บวกกับความละเอียดที่ เอช ดี plus นะครับ แต่ว่าจอ เอช ดี ในรุ่นนี้เนี่ยก็ให้สีสันที่สวยงามนะครับ ส่วนในเรื่องของการทัชสกรีนเนี่ยอยู่ในเกณฑ์กลางๆเลย ไม่ต้องคิดว่าจะไปเทียบกับพวกราคา หมื่นห้าพัน สองหมื่น อย่างนั้นได้อยู่แล้วนะครับผม เอาราคา หนึ่งหมื่น บาทให้รอดก่อน มันเป็นการทัชสกรีนที่อยู่ในระดับกลางๆนะครับผมสามารถใช้งานทั่วไปได้ แล้วก็เล่นเกมเนี่ยก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ก็เล่นได้อะอืมผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าหงุดหงิดนะ เวลาที่เอาไปเล่น พับ จี หรือว่าเล่น Free Fire นะครับผม ทีนี้กลับมาถึงเรื่องเกมของเรานะครับผม เกมที่ผมเอาไปทดสอบมาเนี่ยก็มีทั้งหมด สี่ เกมด้วยกันนะครับ เนี่ยครับผมเอามาเล่นให้ทั้งหมด สี่ เกมเนี่ยจะมีมี พับ จี นะครับผม มี Free Fire Black Desert Online นะครับ แล้วก็เกม อาร์ โอ วี เรามาเริ่มเกมแรกกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือเกม อาร์ โอ วี นะ เป็นเกมขวัญใจของน้องๆทุกคนเลยนะครับผม กับ ซี พี ยู จี เจ็ดสิบ ของ MediaTek นะครับ จะไหวไหม เออ ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเทคโนโลยี MediaTek Hyper Engine นะครับผม เป็นเทคโนโลยีสำหรับช่วยในเรื่องของการเล่นเกมให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ที่ทาง MediaTek เนี่ยใส่ให้กับ ซี พี ยู รุ่นนี้มา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะช่วยให้เราสามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลขึ้นนั่นเองนะ ทีนี้กลับมาถึงเรื่องของ อาร์ โอ วี เรา อาร์ โอ วี เนี่ยสามารถเล่นได้ที่ สามสิบ เฟรมแบบนิ่งๆเลยนะครับผม เล่นได้อย่างลื่นไหลตลอดเวลา ตัวคุณภาพของภาพเนี่ยเขาสามารถปรับได้ถึง เอช ดี แบบสูงสุดเลยนะครับผม แต่ว่าข้อสังเกตของเกมนี้ก็คือ เมื่อมาอยู่บน ซี พี ยู รุ่นนี้จะไม่มีแบบ หกสิบ frame rate ให้เราเล่นนั่นเองนะครับผม แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ในอนาคตเนี่ยตัวเกมก็น่าจะพัฒนาแล้วก็รองรับ ซี พี ยู รุ่นนี้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อไปแล้วก็เอาไปเล่นเนี่ยมันไม่เสียหายอะไรนะครับ เพราะว่าสเปคอื่นๆที่เขาให้มาเนี่ยเอาจริงๆนะมันมันมันแทบจะดีกว่ามือถือ inter brand อยู่แล้วอะในราคาเท่านี้นะครับในงบเท่านี้ โอเค ทีนี้เกมที่สองนะครับที่ผมได้ทดลองเล่นก็คือเกม Black Desert Online นั่นเองนะครับผม เกมนี้นะครับมีน้องๆถามมาว่าเล่นได้ไหมเล่นลื่นไหมนะครับผมผมก็เอาไปทดลองเล่นมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมปรับทุกอย่างได้สุดเลยนะครับผมเล่นแบบ หกสิบ frame rate ได้ เปิดตั้งค่ากราฟิกได้สูงสุดนะครับผมสำหรับเกมนี้ไม่ต้องห่วงเลยเล่นได้อย่างดีมากๆ มาถึงเกม Free Fire นะครับผม ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ปรับทุกอย่างได้สุดอีกเช่นกันนะครับผม มีโหมด frame rate สูงมาให้ เปิดโหมด Shadow ได้นะครับผม แล้วก็ปรับค่ากราฟิกเนี่ยได้สูงสุดเลย แล้วก็สามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลอีกด้วยนะครับผม ถ้าเกิดชอบเกมนี้ แล้วก็อยากจะซื้อรุ่นนี้ไปเล่นเกมนี้นะครับ สามารถซื้อไปแล้วก็เล่น Free Fire ได้อย่างลื่นไหลแน่นอนนะครับผม รุ่นนี้ ส่วนเกมสุดท้ายนั่นก็คือ พับ จี นั่นเองนะครับ พับ จี จะเป็นเกมที่กินสเปคเครื่องที่สูงอยู่พอสมควรเลยนะครับสำหรับ ซี พี ยู รุ่นกลางๆอย่าง Helio จี เจ็ดสิบ เนี่ยก็จะสามารถเล่นได้ดีพอสมควรนะครับ ถ้าเกิดว่าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยปรับการตั้งค่าของกราฟิกให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะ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 เป็นนะฮะ <laughs> เข้าใจไหมเรียกง่ายๆก็คือเราควรจะต้องปรับกราฟิกให้เหมาะสมกับ ซี พี ยู ที่เรามีอยู่ในมือนั่นเองนะครับผม เกมนี้เราสามารถปรับกราฟิกได้ถึง เอช ดี ของของตัวเกมนะครับ ปรับได้สูงสุดที่ เอช ดี แต่ว่าตัว frame rate เนี่ยก็จะไม่ได้ถึง Ultra นะครับผม ถ้าเกิดว่าน้องๆอยากเล่นให้มันลื่นไหลขึ้นเนียนตามากขึ้นเนี่ย ก็ควรจะปรับภาพที่เป็นกราฟิกเนี่ยให้อยู่แค่ระดับสมดุลหรือว่าแค่ ดี นะครับผม ไม่ต้องถึง เอช ดี แล้วก็ปรับกราฟิกที่ Ultra นะครับ ก็จะทำให้เล่นเกมได้เลื่อนขึ้นนั่นเอง อันนี้คือการตั้งค่าที่ผมแนะนำเลยนะ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราเล่นเกมได้มันขึ้นนะครับผม อันนี้คือเกม พับ จี ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ เรื่องของตัวเกมเนี่ยก็สามารถเล่นได้อย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม ทั้งเกมที่มีกราฟิกไม่ได้สูงมากอย่าง อาร์ โอ วี ไปจนถึงเกมที่มีกราฟิกสูงอย่าง พับ จี นะครับ เล่นได้อย่างลื่นไหลแน่นอนนะครับ แค่ต้องปรับให้เหมาะสมเท่านั้นเองนะครับผม ส่วนเรื่องของความร้อนนะครับ ผมก็จะพ่วงไปถึงเรื่องของแบตเตอรี่เลยนะครับผม รุ่นนี้เนี่ยให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์เลยนะครับผม เท่าที่ผมทดลองดูนะ ก็คือผมเล่นเกมไปสักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แบตลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับแบต ห้าพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับผม ซึ่งถ้าเกิดว่าเราชาร์จแบตครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็จะสามารถเล่นเกมติดต่อกันได้ เจ็ด ชั่วโมงนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันแบบไม่มีอะไรผิดพลาดในการแบบว่าปล่อยประจุไฟฟ้าอะไรนู่นนี่นั่นนะ อ่ะ ผม ผมเล่นเกมไม่ได้นานหรอก ผมเล่น ผมทดลองให้เล่นได้แค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นแหละ <laughs> เออซึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมันลดไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหาร สิบสี่ มันก็จะได้ประมาณ เจ็ด ชั่วโมงกว่าๆนั่นเองนะผมตีให้เป็น เจ็ด ชั่วโมงแล้วกันนะครับผมอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าสามารถเล่นเกมได้นานมากๆเลยนะ เอาจริงเล่นเกิน ห้า ชั่วโมงนี้ผมก็ว่าเยอะแล้วนะ น้องๆไม่ควรเล่นเกมติดต่อกันเกิน สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือเตือนไว้ก่อนเลยนะอ่ะแล้วก็ส่วนเรื่องของความร้อนของรุ่นนี้เนี่ยผมทดสอบในช่วงที่มีฝนตกปล่อยๆนะครับ มีฝนตกหนักบ้างตกปล่อยบ้างนะครับ แล้วแต่อารมณ์มัน <laughs> อ่ะก็จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยไม่ได้มีความร้อนสะสมมากมายนะครับ แค่อุ่นๆเท่านั้นเองนะ แล้วก็มาถึงเรื่องของการใช้งานกล้องกันบ้างนะครับ การใช้งานกล้องเนี่ยผมก็จะแยกออกเป็นเรื่องของการถ่ายภาพ แล้วก็เรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ ผมได้พูดสเปคคร่าวๆไปในคลิปพรีวิวแล้วนะครับ เอาเอาเป็นว่าผมจะพูดให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ตัวกล้องหลังนะครับผมเนี่ยตัวกล้องหลังเนี่ยจะให้มาทั้งหมด สี่ เลนส์ด้วยกัน เลนส์หลักนะครับมีความละเอียดที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็มีเลนส์ Depth Sensor กับเลนส์ macro นะครับที่ สอง ล้านพิกเซล ส่วนเลนส์สุดท้ายเนี่ยจะเป็นเลนส์อ่า คิว วี จี เอ นะครับ ซึ่งเป็นเลนส์ที่ช่วยในเรื่องของพูดง่ายๆมันคือ เอ ไอ นะครับผม เอ ไอ ที่ช่วยจับซีนต่างๆนะครับ เช่นเมื่อเราเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยเปิดกล้องขึ้นมานะครับ เอาไปถ่ายท้องฟ้า มันก็จะขึ้นว่าท้องฟ้า หรือว่าเอาไปถ่ายดอกไม้ มันก็จะขึ้นว่าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะช่วยปรับโทนของภาพนะครับ ให้เข้ากับสิ่งที่เราถ่ายให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับผม ส่วนตัวกล้องหน้าเนี่ยจะให้มาที่ แปด ล้านพิกเซลนั่นเองนะครับ ตัวเลนส์หลักนะครับที่ให้มา สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันในการถ่ายที่มืดด้วย นอกจากจะสามารถถ่ายในที่มืดได้แล้วเนี่ย ก็ยังมีฟังก์ชันของ เอ อาร์ นะครับ ให้เรามาเล่นด้วย เวลาเราแบบกด เอ อาร์ เนี่ย มันก็จะมีแบบตุ๊กตานู่นนี่นั่นขึ้นมานะครับ เวลาเราถ่ายคนนะครับผม แล้วก็มีโหมด Beauty มาให้ด้วยนะครับ กล้องหลังมีโหมด Beauty โหมด Beauty เนี่ยเรียกได้ว่าโคตรเนียนอ่ะ เดี๋ยวผมเอารูปขึ้นให้ดูนะว่าโหมด Beauty ของกล้องหลังรุ่นนี้เนี่ยเนียนขนาดไหนเนียนแบบว่าโอ้โห แต่จริงๆมันปรับได้นะ มันมีให้ปรับถึง หก ระดับเลยนะครับผม เดี๋ยวนะ หก ระดับหรือเปล่าขอดูก่อน อ่า มี หก ระดับนะครับผม ตัวกล้องที่ถ่ายจากอ่าโหมด เอ ไอ Camera เนี่ย ก็จะสามารถเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราถ่ายในที่ที่มีแสงสว่างพอสมควรเนี่ย ก็สามารถถ่ายได้ชัดเจนดี แต่ว่าปัญหาของกล้องรุ่นนี้นี่ก็คือมันจะมีความไม่ค่อยมี Dynamic Range ที่ดีเท่าไหร่นะครับผม เวลาถ่ายไปปุ๊บเนี่ย ฉากหลังที่มันมีแสงเยอะๆเนี่ย เขาก็จะไม่ค่อยเกลี่ยให้นะครับผม ซึ่งจริงๆรุ่นนี้เนี่ยมี เอช ดี อาร์ Auto มาให้นะครับ แต่ว่าก็เหมือนจะไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ถ่ายภาพย้อนแสงมากเนี่ย ก็สามารถเก็บภาพได้คมชัดดีนะครับผม แล้วก็สีสันสวยสดงดงามอยู่นะ ถ้าเกิดว่าดูจากในโทรศัพท์นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า port ลงคอมเนี่ย สีมันก็จะดู drop ลงอยู่แล้วนะครับผม มันเป็นแบบนี้ทุกเครื่องเลยนะโทรศัพท์อะยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ Samsung เนี่ย โหสีโคตรสดอะอยู่ในจอโทรศัพท์นะ แต่ว่าพอ port ลงไปในคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ย ก็จะสี drop ลงมาอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลนส์ สิบหก ล้านพิกเซลเนี่ย ในเรื่องของกล้อง เอ ไอ นะครับผม ผมก็คิดว่ามันโอเคอยู่นะครับผม อย่างน้อยก็คือถ่ายแล้วมันก็ให้ความคมชัดที่ดีนะครับ แล้วก็สีสันก็ไม่ได้ดูแย่จนเกินไป ไม่ได้ดูจืด ไม่ได้ดูจืดจนเกินไปนะครับผม สามารถใช้งานได้อย่างแน่นอนนะ คือ <laughs> จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าราคาเท่านี้นะครับ มันเน้นเรื่องของการเล่นเกมไปแล้วเนี่ย กล้องมันจะแบบแย่เลยนะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ กล้องก็ยังถ่ายดีอยู่นะครับผม รวมถึงเรื่องของการถ่ายภาพ portrait นั่นเองนะ ผมเอาไปถ่ายกับน้องหมาเลยนะ คือผมตั้งใจว่าจะถ่ายแค่รูปเดียวแล้วก็เอามาวิเคราะห์เลยนะ เพราะว่าหมาเนี่ยเป็นหมาขนยาวนะครับ ดูจากภาพของน้องหมาเรานะครับผมที่ผมไปถ่ายมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมชอบภาพนี้อยู่เหมือนกันนะ มันมีไล่มันมีการไล่ layer ของความเบลออยู่พอสมควร แล้วก็ตัวเส้นขนของสุนัขเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะ มันรู้สึกว่า เอ้ย มันก็โอเคอยู่เลยอะ่ะ เออ เอาไปสามารถเอาไปถ่าย อ่า portrait ได้ดีพอสมควรเลยนะครับผม ส่วนอีกเลนส์หนึ่งนะครับที่เป็นเลนส์ macro นะครับ ถ้าให้พูดตรงๆก็คือไม่ชอบ ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เลนส์ macro ในการถ่ายอยู่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ เอาเป็นว่าผมเฉยๆกับเลนส์ macro นะครับ เพราะว่ามือถือมันราคาไม่สูงมาก แล้วให้เลนส์หลักมาดีแล้วนะครับผม ตัวเลนส์ depth sensor เนี่ยก็พอพอใช้ได้นะครับผม แล้วก็อีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ เอ ไอ ใช่ไหม เอ ไอ ก็ช่วยปรับสิ่งต่างๆ ได้ดีพอสมควร เพราะฉะนั้น macro มันจะไม่ดีเนี่ย ผมก็คิดว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแย่อะไรนะครับผม ทีนี้มาในถึงโหมดที่เขาใส่เข้ามาในมือถือราคาไม่ถึง สี่พัน เนี่ย ก็คือสามารถถ่ายภาพกลางคืนแบบ Night Mode ได้นะครับผม อ่า อย่างน้อยก็ยังใส่ Night Mode มาให้นะ เออ ถือว่าใส่ใจเรื่องกล้องอยู่พอสมควรเลยนะ เพราะว่าสโลแกนที่เขาบอกว่ามันจริงจังกับเรื่องเกมเนี่ย ไม่คิดว่ามันจะใช้งานกล้องได้ดีขนาดนี้เหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเอาไปถ่ายในกลางคืนที่มืดเลย ผมจะเอารูปขึ้นให้ดูนะครับว่ามืดขนาดไหน ถ้าใช้ตัว เอ ไอ Camera ถ่ายนะครับผม ก็จะมืดแบบมืดเลยอะแต่ว่าพอเราเปิดโหมดกลางคืนนะครับ ก็จะทำให้ภาพสว่างขึ้นมา พอให้เห็นนะครับว่ามันคืออะไร มันมีอะไรอยู่ตรงนั้นนะครับผม ก็เรียกได้ว่าใช้งานได้ดีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปถ่ายภาพที่พอจะมีแสงอยู่แล้วนะครับ เช่นในรูปนี้นะครับ ก็จะทำให้ภาพมันดูแบบเบลอๆไปเลยอ่ะ อืม ผมชอบภาพที่ถ่ายจากตัว เอ ไอ Camera มากกว่านะครับ มันไม่ต้องสว่างขนาดนั้นก็ได้ แค่เห็นว่าแสงกระทบลงตรงไหน แล้ว แล้วภาพมันไม่ได้แบบมืดจนเกินไปเนี่ย ผมว่ามันก็โอเคแล้วนะ คือจริงๆแล้วมันก็สว่างขึ้นอ่ะ มันก็ทำให้เห็นเราเห็นนู่นนี่นั่นได้ โอเค เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากเอาไปถ่ายแล้วให้เห็นว่ามันคืออะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ เพื่อส่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็ดีนะครับผม โหมด Beauty ของรุ่นนี้นะครับ ที่บอกไปว่าหน้ามันโคตรเนียน มันเนียน มันเนียน เนียน เนียนจริงๆนะครับผม แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่ผิวไม่ได้ดีอยู่แล้วเนี่ย เราก็ปรับให้มันหกไปเลยก็ได้นะ <laughs> อย่างผมเนี่ยผิวมันไม่ค่อยดีอยู่แล้วใช่ไหม ก็ปรับไปที่หกเนี่ย ก็ทำให้ได้ภาพที่แบบมันก็ดูน่าพอใจอยู่นะครับผม แบบว่า อ่า ผิวขาวดีนะครับผม ใน อันนี้ใน ใน ในกล้องหลังนะครับผม โอเค ทีนี้มาถึงเรื่องของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ สาวๆ น่าจะอยากรู้นะครับว่าถ่ายเซลฟี่เป็นยังไงบ้างนะครับผม รุ่นนี้ให้มาที่ แปด ล้านพิกเซล ซึ่งเป็น แปด ล้านพิกเซลที่คมชัด ถ้าเกิดว่าเราถ่ายในที่ที่มีแสงพอดีพอดีนะครับผม มีแสงให้แบบว่าเห็นหน้าเราชัดๆอ่ะ อ่ะ มันก็จะถ่ายได้คมชัดนะครับผม แล้วก็มีโหมด Beauty ที่สามารถปรับได้ สาม ระดับ ซึ่งงงไหม ตัวกล้องหลังมีให้ปรับ หก ระดับนะครับผม แต่ว่ากล้องหน้าให้ปรับแค่ สาม ระดับนะ แต่ว่าเป็นการปรับ สาม ระดับที่ดูจะเพียงพอแล้วต่อการ อ่า อยากหน้าเนียนอะไรเงี้ย ซึ่งนอกจากที่จะปรับหน้าเนียนได้เนี่ย ก็ยังปรับพวกเชฟต่างๆบนใบหน้าได้อีกด้วยนะครับผม โอเค นี่คือเรื่องของภาพถ่ายนะครับ ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังเลย ทีนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับผม รุ่นนี้จะไม่มีโหมดที่จะช่วยกันสั่นให้เรามานะครับผม แต่ว่าใส่กล้องแบบ สอง เค มาให้เรา บอกตรงเลยนะ ผมเพิ่งเคยเห็นโทรศัพท์ที่ให้กล้องวิดีโอแบบ สอง เค มา อ่า ปกติก็คือจะเป็น Full เอช ดี แล้วก็ขยับไปเป็น โฟร์ เค เลยใช่ไหมครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นกล้อง สอง เค นะครับ ซึ่งทั้งสองโหมดเนี่ยไม่มีการตั้งค่าที่ช่วยในเรื่องของการกันสั่นนะครับ ผมก็เลยตีไปว่ามันไม่มีโหมด อี ไอ เอส มาให้ อ่า เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกถ่าย สอง เค มาให้ดู ซึ่งคุณภาพของโหมดวิดีโอเนี่ยก็อย่างที่บอกไปว่ามันไม่มีการสั่นมาให้นะครับ ก็ทำไงอ่ะ <laughs> ก็ต้องใช้ gimbal นะครับ ถ้าเกิดคิดว่าจะเอาไป vlog จริงๆอะไรเงี้ย ก็คงจะต้องมี gimbal หรือว่าเป็นตัวที่จับให้มันแบบนิ่งๆหน่อยอะไรเงี้ย คุณภาพของวิดีโอเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ก็ดีอยู่นะ อืม อาจจะมีแบบวูบวาบวูบวาบบ้างนะครับ เวลาแบบเจอแสงแบบสลับไปสลับมาอะไรเงี้ยนะครับผม มันเป็นเรื่องปกติของมือถือราคาไม่แพง แต่ว่ามันก็ให้ภาพที่คมชัดดีนะครับ ดูจาก footage ที่ผมไปถ่ายมาได้เลย
ฝนตกปรอยปรอย
จริงๆอ่ะผมไม่อยากให้เอาไปเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับ เพราะว่าจุดยืนของแต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็แตกต่างกันนะครับผม ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือรุ่นนี้ราคา สามพัน กว่าบาท ราคาไม่ถึง สามพันหกร้อย บาทด้วยซ้ำเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยให้แรมมาถึง สี่ กิกเลยนะครับ บอกได้เลยว่าทั้งตลาดตอนนี้เนี่ยมันมีไม่กี่รุ่นจริงๆที่ราคาไม่ถึง สี่พัน บาท แล้วให้แรมมาที่ สี่ กิกะไบต์นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือรุ่นนี้นะครับ แบรนด์ Infinix เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำรอมออกมาได้ดีพอสมควรเลย มันสามารถใช้งานได้อย่างลื่นไหลมากๆเลยนะครับผม แบบว่าเราจะปัดไปนู่นไปนี่เปิดเอิงเปิดแอปอะไรเงี้ย สามารถใช้งานแบบว่าลื่นไหลอะแอนิเมชันต่างๆที่เขาปรับ Optimize มาจาก Android สิบ เนี่ย ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับผม อ่ะมาถึงตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้นะครับผม แล้วก็จะเริ่มวางจำหน่ายทาง Lazada นะครับ ในวันที่ สอง ตุลาคมที่จะถึงนี้ แล้วก็ตัวความจุเนี่ยมีให้เลือกอยู่ สอง ขนาดนะครับ อยู่ สอง ราคานั่นเองนะครับ ก็คือรุ่น แรม สี่ ความจุที่ หกสิบสี่ กิกเนี่ยจะอยู่ที่ราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น แรม สี่ แล้วก็ความจุ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะ สี่ทับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ในราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าเกิดว่าน้องๆเพื่อนๆเนี่ยชอบรุ่นนี้อยู่แล้ว ผมก็จะเชียร์ให้ไปซื้อรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกนะครับ เพราะว่ามันจะสามารถแบบมันเก็บนู่นเก็บนี่ได้เยอะอ่ะ อืม เพิ่มเงินอีกแค่ไม่กี่ร้อยเองอ่ะ ประมาณ สี่ร้อย อ่ะ เพิ่มอีก สี่ร้อย บาทนะครับ ได้ความจุเพิ่มมาอีก หกสิบสี่ กิก เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก ทีนี้เครื่องนี้น่าสนใจหรือยังนะครับผม ถ้าเกิดว่าชอบเนี่ยในวันที่ สอง นะครับ หรือว่าวันไหนที่เขาเปิดขายแล้วเนี่ย ผมก็จะเอาลิงก์สั่งซื้อเนี่ยมาไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ จะได้หาซื้อกันได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค นี่ก็พูดมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ยังไม่ได้กินน้ำเลย รู้สึกเจ็บคอแล้วตอนนี้ <laughs> อ่ะ ก็ถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับ ชอบรีวิวในช่องผมนะครับ ก็ฝากช่วยกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะลงในทุกๆสัปดาห์นะครับผม โอเค ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย